เด็กหญิงน้อยกับพระอาจารย์ ในสมัยหนึ่งนานมาแล้วมีหมู่บ้านเล็กๆตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาที่งดงามชื่อหมู่บ้านสุทธาวาสผู้คนในหมู่บ้านนี้มีชีวิตอยู่อย่างสงบสุขและปฏิบัติธรรมตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างเคร่งครัด ในหมู่บ้านนี้มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อน้อยเธอเป็นเด็กที่มีจิตใจดีและมีศรัทธาในพระพุทธเจ้าอย่างลึกซึ้งทุกๆเช้าน้อยจะไปที่วัดเพื่อทำบุญและฟังธรรมจากพระอาจารย์นอกจากนั้นเธอยังช่วยเหลือคนในหมู่บ้านและทำความดีอยู่เสมอ วันหนึ่งน้อยได้ยินข่าวว่ามีพระอาจารย์จากเมืองไกลจะมาบรรยายธรรมในหมู่บ้านของเธอน้อยรู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากเธอรีบไปบอกข่าวนี้กับพ่อแม่และชาวบ้านทุกคนทุกคนต่างเตรียมตัวต้อนรับพระอาจารย์ด้วยความยินดี เมื่อถึงวันที่พระอาจารย์มาถึงหมู่บ้านสุทธาวาสก็เต็มไปด้วยผู้คนที่มารอรับพระอาจารย์บรรยายธรรมเรื่องศรัทธาและความเพียรซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านได้รับความรู้และข้อคิดที่ลึกซึ้งน้อยเองก็ฟังธรรมอย่างตั้งใจและรู้สึกว่าคำสอนของพระอาจารย์นั้นมีความหมายมาก หลังจากการบรรยายธรรมเสร็จสิ้นพระอาจารย์ได้ให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานและปฏิบัติตามหลักคำสอนที่ได้รับชาวบ้านทุกคนต่างรู้สึกมีพลังและมุ่งมั่นที่จะทำความดีน้อยก็ได้รับแรงบันดาลใจที่จะทำความดีมากขึ้นและเชื่อว่าความศรัทธาในพระพุทธเจ้าจะนำพาความสุขและความสงบมาสู่ชีวิต เวลาผ่านไปน้อยได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่และเธอก็ได้กลายเป็นคนที่มีความเมตตาและศรัทธาในพระพุทธเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม เธอได้ถ่ายทอดคำสอนของพระพุทธเจ้าและความรู้ที่ได้รับจากพระอาจารย์ให้กับคนรุ่นหลังทำให้หมู่บ้านสุทธาวาสเป็นที่รู้จักในฐานะหมู่บ้านที่มีความสงบสุขและความสามัคคี